ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล นะคะ วันนี้นะคะ อยู่ดีๆนะคะ อยู่ที่ร้านปลาซออยู่ดีๆนะคะ ก็มีพัสดุมาถึงนะคะ นี่นะคะ มีกล่องพัสดุมาถึงนะคะ นี่นะคะ กล่องนี้นะคะ ก็แอดก็ได้ทำการ แกะดูเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเป็นอะไรนะคะ ลองดูนะคะ นี่นะคะ แอน นี่นะคะ โอ้ นี่นะคะ อันนี้คืออะไรคะ คือฝาหม้อนะคะ ฝาหม้อ หม้อรุ่นนี้นะคะแอดไม่รู้ว่าเป็นหม้อแบบ แบบเขาทำ ทำอะไรนะคะ มีทั้งซึ้งด้วยนะคะ นี่ มีทั้งซึ้งคล้ายหม้อนึ่งข้าวนะคะ นี่นะคะ แล้วก็แถมสกอตไบรท์มาด้วย นี่นะคะ นี่นะคะ เนาะ สวยงามนะคะ เล็กกระทัดรัดนะคะ เหมาะกับการที่เราอยู่คนเดียวหุงข้าวกิน นะคะ เนาะ แล้วอันนี้มันอะไรเนาะ เอ๊ะ อันนี้อะไรคะ เอฟ ซี พอจะทราบไหมนี่ อันนี้อะไร เขาใช้ยังไงคะนี่ แอดไม่รู้นะคะ เนาะ ไม่รู้เลยนะคะ ว่าเขาใช้ยังไงนะคะ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นฝา นะคะ เฮ้ย หรือเขาใช้ตัวนี้หรือเปล่า โอ๊ย ไม่ใช่นะคะ เนาะ นี่ทีนี้เรามาดูนะคะ นี่นะคะ โอ้ยุง นี่ อันนี้ เอ๊ะ อันนี้เป็นอะไร ดู ดู ดูจะเปรี้ยว ดูจะเปรี้ยว จะเปรี้ยวเกิดความกลัว นี่นะคะ อ่ะ นี้เราก็มาดูต่อนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้อะไรเนาะ อันนี้น่าจะเป็น อันนี้จะเป็นที่ตวงข้าวหรือเปล่า หรือ ที่นึ่งข้าวหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็น ที่ต้มไข่เนาะ สามารถต้มไข่ได้ด้วยเนี่ยนะคะ เรามาดูนี่ นี่ โอ้โห นี่นะคะ เป็นหม้อไฟฟ้านะคะ เป็นหม้อไฟฟ้า เขาใช้กันยังไง แอดยังไม่รู้จักใช้เลยนะนี่ อืม นี่นะคะ เนาะ แอดไม่รู้จักใช้ แอดไม่เคยใช้ ครั้งแรกในชีวิตนะ อืม นี่นะคะ จะซ้อนกันมาแบบนี้นะคะ เนาะเขาน่าจะมีอุปกรณ์เขาน่าจะมีคู่มือนะคะ ให้เราได้ได้ใช้เนาะ เพราะว่าเราใช้ไม่เป็นนะคะ เนี่ยอ่าอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนาะ อันนี้อะไร ปลั๊กเหรอ อ๋อ เว้ย อาจจะใช้เป็นไหม อาจจะใช้เป็นไหมคะเนี่ย อันนี้สายไฟเนาะ ปลั๊กไฟ อันนี้ไม้พาย นี่นะคะ ไม้พายน่ารักมากนะคะ เนาะ อันนี้ก็จะเป็น กระบวยตักเนาะ นี่ กระบวยตักนะคะ กระบวยตัก แล้วก็ไม้พาย อืมแอดก็งงนะเนี่ย เนาะ ไม่มีอะไรแล้วนะคะ เป็นสินค้าที่มาจาก ต่างประเทศนะคะ เนาะ เป็นสินค้าที่มาจากต่างประเทศ มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะคะ ท่านสั่งให้นะคะ แล้วสินค้าตัวนี้นะคะ ก็ผ่านคนที่เป็นสะพานบุญให้ก็คือคุณพอลลี่นะคะ คุณพอลลี่เป็นสะพานบุญให้นะคะ เนาะ โอ้ยแอดใช้ไม่เป็นน่ะ ใช้แอดใช้ไม่เป็นเนาะ <laughs> ไม่เคยใช้ นี่นะคะ เป็นหม้อเล็กน่ารักน่ารักนะ แบบพกพาเราย้ายไปอยู่ไหนเราก็ สามารถที่จะเอาไปด้วยได้นะคะ เนาะ พกเอาไปทำกับข้าวหุงข้าวได้หมดเลยนะคะ เนาะ นี่นะคะ ก็เป็น สินค้าที่ผู้ใหญ่ใจดีสั่งให้นะคะ เนาะ แอดก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ที่ท่านได้สละ เงินนะคะ ถึงแม้ว่าสินค้าตัวนี้แอดไม่ทราบหรอกราคาเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ถือว่ามีมูลค่านะคะ มีมูลค่าทางด้านจิตใจนะคะ มีมูลค่าทางด้านจิตใจของแอด แล้วก็มีมูลค่าทางด้านจิตใจของผู้ให้นะคะ แอดก็ขอให้ ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้นะคะ ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีอายุขัย ขอให้ท่าน ปลอดภัยจากโรคระบาดนะคะ ขอให้ท่านมีอายุขัยยืนยาวนะคะ ก็ให้ได้อยู่กับลูกกับหลาน แล้วก็ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ที่ท่านได้มอบสิ่งดีๆให้กับ ยูทูบเบอร์นะคะ แล้วก็มอบสิ่งดีๆให้กับแอดในครั้งนี้นะคะเนาะมันเป็นสินค้าที่ถ้าระดับอย่างแอดแอดก็คงไม่กล้าสั่งใช้นะคะ เพราะว่ามันเกินเนาะมันเกินรายได้ที่เรามีนะคะเนาะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ที่ได้ส่งสินค้าตัวนี้มาให้ได้ใช้นะคะเนาะเป็นหม้อหุงข้าวหม้ออเนกประสงค์นะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อลืมบอกไปว่า แอนมาอยู่ที่กกอกก็สินค้านี้ก็เป็นสินค้านะคะที่ <coughs> เป็นสินค้าชิ้นใหญ่นะคะที่แอดได้รับนะคะเนาะ ก็ถือว่ามีมูลค่ามากนะคะ มีมูลค่ามากมายนะคะเนาะก็คือมูลค่าทางด้านจิตใจนั่นนะ <coughs> เนาะเพราะการส่งมาให้คนที่ส่งมาให้ถือว่า มีจิตใจดีงามนะคะเนาะแล้วก็คุณพอลลี่ก็เป็นสะพานบุญนะคะแอดก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณมากนะคะ ที่มีความเมตตาต่อยูทูบเบอร์ <coughs> สายลุงนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเราจะเก็บยังไงเนี่ย เราจะเก็บเป็นไหม เราจะเก็บเป็นไหมนี่ ตอนตอนเอาออกมาเราไม่ได้รู้ดูนะคะว่า มันอยู่ยังไงเนาะ พอเอาออกมาแล้วเก็บไม่เป็นนี่นะคะเนาะเป็นความ ที่เราไม่ยอมดูตั้งแต่แรกนะคะเนาะ จะเก็บเป็นไหม <laughs> จะเก็บเป็นไหมเนี่ยเก็บยังไง อืม เนาะเดี๋ยวดูก่อนนะคะ แนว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  ก็ไม่ใช่อยู่ดีอ่ะ